สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรัก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสกับเราสองคนนะคะโนตและก็พี่ภูมิค่ะ
เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนนะครับที่เราจะมาเคลียร์กันเรื่องของสุขภาพเพศ สุขภาพเซ็กส์สุขภาพทุกอย่างของคุณเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็มีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญอีกแล้วเช่นเคยเลย
โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องของความรักและก็เซ็กส์นะคะพลาดไม่ได้ค่ะ เพราะว่าจะได้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญคนเก่งของเราโดยตรงเลยนะคะ
ส่วนนี้นะครับก็เจาะจงสุภาพบุรุษเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับ
ค่ะ
your brother
น้องชาย
ถูกต้องแล้วครับ
ปกติอัณฑะเนี่ยไม่หมุนรอบตัวเอง ถามว่าโรคที่หมุนได้มีไหมมี พอบิดไม่กี่นาทีมันจะขาดเลือดมาเลี้ยงก็จะปวดรุนแรง เปิดลงไปปั๊บเราจะดูสีว่าฟื้นไหมก็จะดำเน่าอย่างนั้นก็ต้องตัดทิ้งเลย
อุ้ย
ส่วนรักเลือกได้ก็โดนใจไม่แพ้กันค่ะ เพราะว่าน้องๆที่โรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการเนี่ยเขาจะมาช่วยขยี้โจทย์รักกันนะคะ ซึ่งเป็นโจทย์ที่คุณพ่อคุณแม่ห้ามพลาดเพราะว่าเกี่ยวข้องกับคุณพ่อคุณแม่โดยตรงเลยค่ะ
โจทย์รักของเราเนี่ยจะมันขนาดไหน สนุกแค่ไหนน้องๆจะตอบโดนใจหรือเปล่าในช่วงรักเลือกได้ครับผม
สักครู่เดียวค่ะ
เคยพาไปแนะนำให้กับคุณพ่อคุณแม่ไหม
เคยค่ะก็แม่อยากรู้ว่าคบกันก็เลยพาไปค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ให้พ่อแม่สบายใจว่าเราคบใครอะไรอยู่
อ้าว นี่คือหนุ่มสาว นักกีฬาหน้าใสใสของโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการ ฝึกซ้อมจริงจังขนาดนี้ก็ต้องยกนิ้วให้เลยละครับ เพราะทักษะจากการฝึกซ้อมและแข่งขันช่วยสร้างความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาแหม่แถมยังเป็นบันไดสู่การแข่งขันในสนามประเทศและระดับชาติอีกด้วยครับ ถ้าเรื่องกีฬาน้องๆสู้ไม่ถอย ส่วนเรื่องของหัวใจก็ต้องไปลุ้นกันดูในช่วง รักเลือกได้
อยากจะถามกันนะคะสำหรับโพลรักเลือกได้ของเราในหัวข้อที่ว่า ถ้าน้องๆมีแฟนเนี่ยจะพาไปให้ที่บ้านรู้จักหรือไม่ จะพาไปแนะนำกับพ่อแม่เราหรือเปล่านะคะ
พี่ชายใหญ่คะเสาร์เนี้ยไปเที่ยวบ้านหญิงใหญ่ไหม พอดีว่าคุณพ่อคุณแม่หญิงใหญ่อยู่บ้านจะได้ทานข้าวกันนะคะ
จะดีเหรอจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่หญิงใหญ่จะไม่ว่าเอาเหรอจ๊ะ
ไม่ว่าหรอกค่ะ คุณพ่อคุณแม่หญิงใหญ่ใจดีใจดีค่ะ ว่าแต่ เสาร์นี้พี่ชายใหญ่อยากกินอะไรดีคะ ได้เลยค่ะพี่ชายใหญ่ เดี๋ยวหญิงใหญ่จัดให้2 เท่าเลยค่ะ ดีใจจังเลยอะต่อไปเนี้ยนะ คุณพ่อกับคุณแม่ของเราก็จะได้เห็นแฟนที่เราคบอยู่แล้ว
ตัวเองเสาร์เนี้ยไปเที่ยวบ้านตัวเองกันไหมก็อยากไปเที่ยวบ้านตัวเองอ่ะ
ไม่เอาอะค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะว่าเอานะคะ
นะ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 เขาอยากไปเที่ยวบ้านตัวเองอ่ะพาเขาไปบ้านตัวเองนะ
ไม่ได้ค่ะ ขืนไปนะ มีหวัง บ้านบึ้มแน่ๆเลย
อยากรู้ว่าจะพาไปแน่นอนอยู่แล้ว หรือว่าไม่เอาดีกว่าไม่พาไปแน่นอนนะคะ เก็บไว้ก่อน
ก้อยเลยดีกว่าดูที่ว่าจะเขินอายคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าจะเกรงใจหรือเปล่า
แบบไหนคะพี่ภูมิ
น้องตั๊กตอนนี้มีแฟนหรือยัง
โสดค่ะ
โสดโสด ตอนนี้โสด
สมัยก่อนจะได้คบกับแฟนคนเก่าเราคบกันนานไหม
ก็ถึงปีค่ะ
1 ปี
สืบทราบมา spy ของเราบอกว่าแฟนเขาอยู่นี่เลยค่ะ
คบกัน1 ปีจริงจังกันตอนนั้นก็เคยจะรู้สึกดีรู้สึกรักกันไหม รักนะรักนะตอนนั้นเรารักน้องเขาไหม
ก็รักครับ
พาไปแนะนำให้กับคุณพ่อคุณแม่ไหม
เคย
แล้วเราเคยพาน้องตั๊กไปแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่เราไหม คิดยังไงถึงได้พาผู้ชายหน้าตาอย่างนี้ไปแนะนำคุณพ่อคุณแม่
แม่อยากรู้ว่าคบกันก็เลยพาไปค่ะ
แล้วเราตอนนั้นเราคิดยังไงว่าแบบถึงเวลาเปิดตัวแล้วหรืออะไรยังไง
ก็ให้พ่อแม่สบายใจว่าเราคบใครอะไร
น่ารักดีออกพูดนี้ไม่รู้เรื่องทำไม เอาปรบมือให้แซ่บนะครับ
อะไรค่ะ
น้องแซคมีแฟนหรือยังเอ่ย
มีแล้วครับ
เคยพาไปรู้จักคุณพ่อคุณแม่ยัง
ก็สนิทกันทั้งสองฝ่ายแล้ว
สนิทกันแล้วนะคะ
มีข้อดีอะไรจะแนะนำให้กับน้องๆทางบ้านที่ตอนนี้คบกันแล้วอาจจะแบบเขินอาย ไม่กล้าไปเจอคุณพ่อไม่กล้าไปเจอคุณแม่
ก็ไม่ต้องไปกลัวครับก็เข้าหาผู้ใหญ่ก็ดีที่สุดมีอะไรก็จะได้ปรึกษาคุยได้
ชื่อแท็กซี่หรือเซ็กซี่คะ
แท็กซี่ค่ะ
แท็กซี่
โอ้แค่เสียงก็หวานแล้วนะ ชายแบบไหนสเปคของแท็กซี่ชอบแบบไหนแบบไหน
หล่อตี๋ขาวสูงค่ะ
โอ้โห แท็กซี่เคยมีแฟนมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยค่ะแม่ห่วง
แม่ห่วง เห็นหน้าเห็นตาอีแม่ไม่น่าห่วงเลยนะ ถ้าเกิดว่าเรามีแฟนสักคนถ้าเป็นไปได้เราเลือกที่จะโอเคเปิดตัวหรือว่าเราเก็บเอาไว้ก่อน
เปิดตัวน่าจะดีกว่าให้ผู้ใหญ่รู้ค่ะ
แล้วเรากลัวไหมแบบคุณพ่อคุณแม่ทุกวันนี้มี โอเคไหมกับการที่เราเปิดตัวแฟนผู้ชายของเรา
ก็น่าจะโอเคส่วนหนึ่งค่ะ
น้องใหม่ มีแฟนหรือยังเอ่ย
ยัง
ยังค่ะ
หนุ่มในสเปคของไมค์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตัวเล็กก็ไม่ชอบคนตัวใหญ่กว่าเรา
สมมุติถ้าแฟนสเปคเราเลยเนี่ยรักกันด้วยคบกันมา3 เดือนแล้วรักกันแล้วด้วยตัวเองก็รักเขาเขาก็รักเราอยากจะพาไปแนะนำที่บ้านไหมคะ
ไม่อยาก
เพราะอะไร
ไม่พร้อม ไม่พาไปแน่นอน
ไม่พาไปแน่นอนนะคะขอบคุณค่ะ
ชะอุ้ยเมื่อวัยรุ่นมีความรักก็คงจะต้องถูกจับตามองอยู่แล้วโดยเฉพาะจากคนในครอบครัวแล้วอย่างนี้พี่ๆที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธินจะพาแฟนไปแนะนำให้ที่บ้านรู้จักหรือเปล่าล่ะครับ
ไปแน่นอนค่ะเราก็อยากไปแนะนำให้พ่อกับแม่เรารู้จักว่าคนที่เรารักเป็นยังไงพ่อแม่จะได้รักเขาเหมือนที่เรารักเขา
ไปแน่นอนแบบว่าเราก็เป็นคนรักครอบครัวด้วยแล้วก็แบบอยากอยู่ทั้งกับแฟนแล้วก็ครอบครัวก็จะได้แบบเข้ากันได้
ไปแน่นอนค่ะเพราะว่าถ้าเราคิดจะจริงใจกับใครสักคนแล้วเราก็ต้องอยากให้พ่อแม่ของเรารู้จักและรักเขาเหมือนที่เรารักเขาด้วยค่ะ
พาไปแน่นอนครับมีแฟนคนไหนก็ส่วนใหญ่ก็แม่ก็รู้หมดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจอะค่ะพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะพาไปให้ที่บ้านรู้จักแน่นอนค่ะ
ไปแน่นอนให้เขาสบายใจด้วยครับว่าคบใครอยู่อะไรเงี้ย
เรามาสำรวจความคิดเห็นทางฮอกันเลยดีกว่าว่าถ้าหากมีแฟนสักคนเนี่ยจะพาไปแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่รู้จักหรือเปล่านะคะ
ความรักเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัยแต่ถ้ารักเลือกได้น้องๆจะพาแฟนไปแนะนำให้ที่บ้านรู้จักหรือไม่ น้องๆฟันธงว่า พาไปอยู่แล้ว 91.66% ไม่พาไปแน่นอน 8.34% โอ้โห คะแนนโหวตชนะขาดแบบนี้ Love Tutor จะแนะนำความรักและเทคนิคพิชิตใจพ่อแม่แฟนยังไงล่ะครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยเวลาจะพาไปหรือไม่พาไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ระหว่างลูกๆกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะครับฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยเวลาลูกๆพาแฟนมาเนี่ยมันต้องใจกว้างเหมือนกันไม่ใช่เออาแล้วก็ no no ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกที่ไหนเขาจะพามานึกออกไหมฮะทีนี้ผมก็ต้องมีคำแนะนำบ้าง นะครับตะกี้นี่คอมเมนต์แล้วก็ต้องแนะนำว่าในการที่เรานะครับเขาบอกว่าเราต้องรู้ทุกอย่างที่พูด ไม่ใช่พูดทุกอย่างที่รู้ ถ้าคำพูดนั้นหรือการแสดงออกนั้นแสดงไปแล้วไม่เกิดประโยชน์หรืออาจจะเกิดโทษกับใครๆเก็บไว้ก่อนก็ได้เมื่อถึงเวลาค่อยทำน้องเข้าใจใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเรามองว่าช่วงจังหวะนี้เนี่ยกำลังใกล้ๆจะสอบหรือเรียนหนังสืออยู่คุณพ่อคุณแม่กำลังกังวลใจว่าเราจะเข้ามหาวิทยาลัยได้เข้าไม่ได้เนี่ยถ้าขืนพาไปตอนนั้นมันก็ไม่ค่อยจะดีนัก
คือต้องมีช่วงเหมือนกันเหรอคะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเอาสอบได้คะแนนดีเข้ามหาวิทยาลัยปุ๊บเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ
เราก็ไปเกริ่นพ่อแม่เลยเดี๋ยวจะพาเพื่อนสนิทคนหนึ่งนะมาเราติวด้วยกันเนี่ยเตรียมเข้าสอบมหาวิทยาลัยเนี่ยได้แล้วก็เลยพามาแบบนี้ฉลุยครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันมี3อย่างน้องจำไว้เวลาจะทำให้ประสบความสำเร็จอันที่ 1ต้องเรียนรู้ที่จะรอโอกาส
ค่ะ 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 ค่ะ
โอกาสมาต้องฉวยโอกาส ดีที่สุดก็คือต้องสร้างโอกาสที่ตะกี้ผมพูดครบเลยนะครับจะบอกพ่อหรือไม่บอกพ่อจะบอกแม่หรือไม่บอกแม่ดูก่อนว่าโอกาสนั้นเราเป็นต่อหรือเราเป็นรองถ้าเป็นต่อลุยเลยลูกถ้าเกิดเป็นรองรอไว้อีกสักพักหนึ่งก็ไม่เสียหายอะไร
ค่ะ
ปกติอัณฑะเนี่ยไม่หมุนรอบตัวเองถามว่าโรคที่หมุนได้มีไหมมีพอบิดไม่กี่นาทีมันจะขาดเลือดมาเลี้ยงก็จะปวดรุนแรงเปิดลงไปปั๊บเราจะดูสีว่าฟื้นไหมก็จะดำเน่าอย่างนั้นก็ต้องตัดทิ้งเลย
อุ้ย
ติวรักเต็มร้อยของเราในคืนนี้นะคะ จะไม่พูดถึงเรื่องของน้องชายไม่ได้เลยล่ะค่ะ เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ เป็นคุณหมอด้านศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะเพศชาย มาให้คำปรึกษาสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านแล้วล่ะค่ะ ขอต้อนรับศาสตราจารย์นายแพทย์สมบุญ เหลืองวัฒนากิจค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
คุณหมอสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เรามาเริ่มกันกับหนึ่งสายทางบ้านเลยดีกว่านะครับคุณเดียวอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณเดียว
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญสอบถามคุณหมอเลยค่ะ
ผมเนี่ยมีรักร่วมเพศคือเพศเดียวกันนะครับ
ครับ
คือมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก
ครับ
ผมอยากจะรู้ว่าถ้าเรามีอะไรกันบ่อยๆ ผมอยากจะรู้ว่าการยืดหยุ่นหดตัวของรูทวารหนักอะมันจะเหมือนกับผู้หญิงไหมคือผมลองขมิบแล้วมันก็ยังหลวมอยู่
ค่ะ
อ๋อรู้สึกว่ามัน
มันจะเหมือน
อ๋อ
หลวม
ผู้หญิงหรือเปล่า
ค่ะ
หลังจากมีเซ็กแล้วรู้สึกว่ามันหลวม
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับผม
คือง่ายๆนะครับเราถ่ายอุจจาระเกือบทุกวันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามันทำให้หลวมได้มันคงหลวมไปแล้วครับ
ค่ะ
นะฮะอันนี้จะเจอบ่อยมากเลยกรณีที่มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก
ค่ะ
ครับ
แล้วฝ่ายที่ถูกกระทำเนี่ยจะมีความรู้สึกว่า รูมันหลวม
ค่ะ
แล้วก็บางคนจะบอกว่ามันมีเมือกเมือกออก
ค่ะ
ครับ
มานะมันมีเมือกเมือกออกมาโดยเฉพาะเวลาเสียวเนี่ยจะมีเมือกเมือกออกมา
ครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเมือกตามธรรมชาตินะทุกคนมีคือลำไส้เนี่ยจะสร้างเมือกตลอดเวลา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วเมือกส่วนหนึ่งก็จะซึมออกมาที่ปากรูทวารหนัก
อ๋อ ค่ะ
ไม่เชื่อคืนนี้ทุกคนลองไปอาบน้ำดู
ค่ะ
ก่อนอาบน้ำลองคลำดูมันจะมีเมือกเมือกอยู่รอบรูทวารหนัก
เป็นธรรมชาติของทุกคน
มีทุกคนมีทุกคนนะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่งรู้
ส่วนไอ้ที่หลวมไม่หลวมนะครับไม่ต้องกังวลกล้ามเนื้อที่รอบๆรูทวารหนักนี่แข็งแรงมาก
ค่ะ แข็งแรงมาก
แต่ถ้าอยากขมิบเพราะว่าอยากจะให้คู่นอนของเรา
ค่ะ
ติดตึงใจอะไรอย่างนี้อันนี้เป็นไปได้ช่วยได้
ช่วยได้
อ๋อค่ะ
ครับ
เหมือนกับการเอ็กซ์ไซส์เล่นกล้ามก็
นะช่วยได้
ค่ะ
คือ
ถูกต้องครับ
<laughs>
ครับอันนั้นคุยกันไปก็ขมิบไปได้
ค่ะ ค่ะไม่มีใครรู้นะคะ
สรุปก็คือคุณเดี่ยวไม่มีปัญหานะครับ
ครับผม
มีวิธีการขมิบไหมครับคุณหมอช่วยแนะนำ
วิธีขมิบนะฮะ
ค่ะ
เราขมิบแล้วเราก็เกร็งไว้ประมาณ
ค่ะ
ครับ
3 วินาทีนะไม่ใช่ขมิบเร็วๆนะฮะขมิบเร็วๆนี้ไม่ได้ผล
ค่ะ ค่ะ
ต้องขมิบแล้วเกร็งไว้3 วินาทีนับ 1 2 3แล้วก็คลาย
ค้างไว้ด้วย ค่ะ
1 ชั่วโมงทำ10 ที
1 ชั่วโมง
ค่ะ
นะฮะ
10 ที
ไม่ใช่เฉพาะฝ่ายหญิงที่ทำได้นะครับผู้ชายธรรมดาก็ทำได้นะเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยนึกออกไหมพออายุมากขึ้นเนี่ยน้ำอสุจิจะไม่ค่อยพุ่งแรง
ค่ะ ทำได้ทุกเพศ ค่ะ
ครับ
ยังแรงอยู่ไหมฮะ
แรงมากครับคุณหมอ
ยังแรงมากนะครับ
เป็นเมตร
น้ำอสุจิจะไม่ค่อยพุ่งแรง
อายุน้อยตลอด
ครับ
แล้วนะเพราะว่าไอ้กล้ามเนื้อตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่อยู่ล้อมรอบท่อปัสสาวะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันจะอ่อนแรงลงเพราะฉะนั้นน้ำอสุจิจะไม่พุ่งแรงแล้ว
ครับ
ค่ะ
เวลาถึงออร์แกซึมมันจะขมิบตอดๆอย่างเงี้ยน้ำเชื้อจะไม่พุ่งแรงเหมือนตอนหนุ่มๆถ้าอยากให้พุ่งแรงทำ
อืม ค่ะ
ครับ
แบบนี้ขมิบแบบนี้ก็ทำให้แรงขึ้น
ครับ
นะแล้วปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือว่าเวลาเราปัสสาวะเสร็จเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีปัสสาวะส่วนหนึ่งค้างในท่อปัสสาวะ
อืม
เราใช้กล้ามเนื้อตัวเดียวกันเนี่ยในการรีดให้มันออกให้หมด
ค่ะ
อ๋อ
แต่คนเริ่มวัยกลางคนเนี่ย
โอ้
ครับ
ฉี่เสร็จปั๊บถ้าไม่สะบัดสะบัดรอสักพักหนึ่งเนี่ยพอนุ่งกางเกงในมันจะไหลย้อยออกมา
อ๋อไม่เป็นครับไม่เป็น
การขมิบแบบนี้จะทำให้ดีขึ้นได้
ครับ
มีประโยชน์นะคะ
เพราะนั้นมีประโยชน์นะฮะทำได้
ค่ะ
ได้หมดเลยแฟนติดใจ
ครับแต่เวลานอนไม่ต้องลุกขึ้นมาขมิบนะฮ
ค่ะ
ครับ
ะ
ก็ทำทุกเมื่อที่นึกได้แล้วกันนะคะจะได้แข็งแรงทุกส่วนในร่างกายด้วย
ครับ เวลาทำไม่มีใครรู้นะดูทีวีนั่งรถเมล์อะไรทำได้
ค่ะ
ครับ
ไม่มีใครรู้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสบายใจนะคะคุณเดียว
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
เนี่ยผมออกรายการไปผมก็ขมิบไปนะครับเนี่ย
ครับครับ
ค่ะดีค่ะคุณผู้ชมดูก็อย่าลืมขมิบไปด้วยกันนะคะ
มีหน้าดูคุณหมอเก่งๆนะ
ระหว่างที่เราขมิบกันนะคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งคำถามค่ะเป็นคำถามจากทาง Facebook
ครับ
ของคุณผู้ชมทางบ้านนะคะบอกมาว่า อัณฑะของผมมันหมุนรอบตัวเองได้แบบนี้ผิดปกติหรือเปล่าครับ
ปกติอัณฑะเนี่ยจะไม่หมุนรอบตัวเองหมุนไม่ได้หมุนไม่ได้นะฮะ
ไม่ใช่ไหมคะ ถ้าหมุนนี่แสดงผิดปกติแล้ว
ครับ คืออัณฑะถ้าเราดูเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
มันจะมีท่อน้ำอสุจิลงมานะท่อน้ำอสุจิจะเกาะด้านหลังนะฮะ
ค่ะ
แล้วออกไปทางด้านข้างนิดนึงเรียกทางศัพท์ทางการแพทย์เรียกว่า
ครับ
posterolateral
ค่ะ
นั้นพอลูกอัณฑะมาอย่างนี้เนี่ยท่อน้ำอสุจิจะมาด้านหลังอยู่ทางนี้นิดหน่อยนะฮะคือตำแหน่งปกติของมันแล้วมันจะเป็นรูปคล้ายๆรูปไข่นะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้ว ก็จะเรียงอยู่ในแนวตั้งนะฮะ หมุนไม่ได้มันจะมีตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า
ค่ะ
gubernaculum นะฮะ
ครับ
ยึดติดอยู่กับถุงอัณฑะ
อ๋อ
หมุนไม่
อืม
ยึดไว้ครับ
ได้นะฮะ
ค่ะ
หมุนถามว่าโรคที่หมุนได้มีไหมมี
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้พบบ่อยแต่ว่าฉุกเฉินเป็นโรคฉุกเฉินนะ
อืม
คือถ้าหมุนปุ๊บต้องรีบมาโรงพยาบาลค่ะ
คือลูกอัณฑะบิดนะ พอบิดไม่กี่นาทีมันจะขาดเลือดมาเลี้ยง
โอ
มัน
โอ้
้
ก็จะปวดรุนแรง
ค่ะ
ครับ
เขาเรียกว่า ischemic pain ขาดเลือดไปเลี้ยง
ค่ะ
จะปวดรุนแรงคนไข้เนี่ยเดินไม่ไหว
ทนไม่ได้
อุ้ย
นะฮะเดินไม่ไหวต้องมารถเข็นรถนอนกลุ่มที่เป็นแบบนี้นะฮะลูกอัณฑะเนี่ยเราก็ไม่รู้สาเหตุชัดเจนว่า
ค่ะ
ครับ
ทำไมเด็กกลุ่มนี้ชอบเกิด
ค่ะ
นะแต่เชื่อว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยลูกอัณฑะวางอยู่ในแนวขวาง
ครับ
แล้วบิดง่าย แล้วเวลาบิดเนี่ย
ค่ะ
ก็จะขาดเลือดมาเลี้ยงแล้วต้องไปฉุกเฉินปวดรุนแรงมากครับถ้าดูรูปประกอบก็จะเห็นเลยโดยปกติแล้วมันจะหมุนออกด้านนอก
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นะด้านซ้ายก็จะหมุนด้านนี้ด้านขวาก็จะ
ค่ะ
ครับ
หมุนด้านนี้แล้วจะเป็นเกลียว2รอบครึ่งอันนี้เป็นตามทฤษฎีเลยพอเราเปิดลงไปปั๊บเราก็จะดูว่าสีลูกอัณฑะเนี่ยเราจะคลายก่อน
ค่ะ
พอคลายกลับมาปกติปั๊บเนี่ยเราก็จะดูสีว่าฟื้นไหม
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่มันจะช้าเกินไปถ้า
โอ้
ค่ะ
เกินสัก6 ชั่วโมงมันก็ไม่ค่อยฟื้นแล้ว
ถ้าช้าเกินไปส่งผลยังไงคะ
ไม่ได้เป็นหมันเลยนะ
มันก็จะดำเน่าอยู่นั้นก็ต้องตัด
อุ้ย
ตัดทิ้งแล้วสมรรถภาพทางเพศหรือการมีบุตรจะมีผลไหมคะ
ทิ้งเลยครับ นะ อาจจะมีผลกระทบในแง่ของฮอร์โมน กับจำนวนความเข้มข้นของตัวอสุจิแต่ว่าโดยทั่วไปข้างเดียวก็เพียงพอ
ค่ะ
ครับ
ทั้งสร้างฮอร์โมนแล้วก็ตัวอสุจิ
ค่ะก็สบายใจได้ค่ะ
ครับอีกหนึ่งคำถามด้วยครับคุณหมอครับ
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ
ส่งมาจากอีเมลนะครับ
ครับ
ถามว่าตอนนี้ผมอายุ19ปีครับอยากจะถามว่าอัณฑะข้างขวาของผมเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าข้างซ้ายครับ
ค่ะ
บางครั้งมันอยู่ต่ำกว่าข้างซ้ายมากเลยนะครับ
อืม
อย่างนี้ผิดปกติไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ครับปกติอัณฑะสองข้างมันจะเวลาตรวจร่างกายจะเห็นเลยว่ามันสูงต่ำไม่เท่ากัน
ค่ะ คือไม่
ครับ
เกือบทุกคนใช่
เท่ากันอยู่แล้วค่ะ
เกือบทุกคนไม่น้อยก็มาก
ค่ะ
นะ
ครับ
แล้วก็ ตรงบริเวณท่อน้ำอสุจิที่ลงมาลูกอัณฑะเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีกล้ามเนื้ออยู่
ครับ
นะฮะกล้ามเนื้อพวกนี้เวลาโดนอากาศเย็นหรือทดสอบดูง่ายๆนะวันนี้ลองยืนนะแล้วก็เอาน้ำแข็งก็ได้
ค่ะ
นะฮะมาแตะข้างหนึ่ง
อืม
คุณจะเห็นทันทีพอแตะปั๊บมันหดข้างนั้นหดเลยหด
หดเลย
อ๋อค่ะ
ทันทีเลยนะฮะ ถ้าแตกต่างสูงกว่ากันมากและอีกข้างหนึ่งยึดติดอยู่ตลอด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะอาจจะเป็นไปได้ว่า เด็กๆอาจจะเคยผ่าตัดเช่นผ่าตัดไส้เลื่อนมีแผล
อ๋อ
อ๋อ
เป็นยึดดึงรั้งทำให้ลูกอัณฑะข้างนั้นลงมาไม่ได้
ค่ะก็เลยถือพังผืดรั้งขึ้นมา
อืม
ใช่นะฮะหรือว่าเคยไปผ่าตัดถุงน้ำ
ค่ะ
ครับ
เคยทำอะไรที่บริเวณนี้แล้วยึดติดขึ้นมาก็เป็นไปได้ครับ
ค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วไม่ได้มีปัญหาไม่
อืม
ครับ
ได้ผิดปกติอะไร
แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ลูกอัณฑะเคลื่อนลงมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วลงมาไม่สุด
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
อัณฑะนี่มีหน้าที่อะไรบ้างคะ
ในอัณฑะจะมีเซลล์อยู่3ชนิด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะฮะ เรียกว่า germ cell germ cell เนี่ยจะเป็นเซลล์ต้นกำเนิด
ค่ะ
ของตัวอสุจิ
ครับ
อืม
นะก็คือจะเซลล์ที่จะเปลี่ยนเป็นตัวอสุจิ เซลล์ที่2ก็คือตัวนะ Leydig cell
อืม
สำหรับสร้างฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรน
ค่ะ
เซลล์ที่3ก็คือ Sertoli cell Sertoli cell นี้สำหรับสร้างฮอร์โมนตอนใน embryo ตอนในช่องท้องเนี่ย เป็นตัวอ่อนเนี่ย Sertoli cell จะสร้างฮอร์โมนอินฮิบิน
ครับ
ค่ะ
อินฮิบินจะยับยั้งไม่ให้มันกลายเป็นมดลูกไม่ให้กลายเป็นช่องคลอด
อืมค่ะ
อือฮึ
ถ้าใครขาดตัวนี้อวัยวะเพศก็จะ
กลายเป็นผู้หญิง
กำกวมเลย
อืม
ค่ะ
จะมีผู้หญิงปนกับผู้ชายกำกวมเลย
อ๋อค่ะ
นะเพราะฉะนั้นผู้ชายเหตุที่เราเป็นผู้ชายอย่างนี้ได้เพราะเรามีฮอร์โมนตัวนี้
อืม
นะก็จะมีเซลล์สำคัญ3เซลล์
อืม ค่ะ
ครับ
คราวนี้ตัว germ cell ที่จะเป็นตัวอสุจิเนี่ยเป็น 90% ของปริมาตรลูกอัณฑะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปตรวจร่างกายใครแล้วลูกอัณฑะขนาดเล็กมากเนี่ยก็พอจะทำนายได้เลยว่า germ cell ของเขาน้อยมาก
อืมมีลูก
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
ยากแล้ว
มีลูกยากโดยเฉพาะถ้าผมตรวจเจอต่ำกว่า8
ค่ะ
ซีซีผมไม่เคยเจอใครตรวจน้ำเชื้อเจอมีตัวอะไรนะ
แล้วครับแล้วครับโอ้ดูจากขนาดลูก
ค่ะ
ดูจากขนาดที่พอเดาได้เลย
อัณฑะ
อืม
ปกติจะประมาณ14 ซีซี
ค่ะ
อ๋อ
ของคนไทย
อืม
นะฮะ
วันนี้ก็เรียกว่าได้ รับความเข้าใจนะครับ แล้วก็เคลียร์ทุกคำถามกันอย่างละเอียดอีกแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณหมอคนเก่งของเรานะครับ คุณหมอสมบุญเหลืองวัฒนากิจขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
นอนหลับฝันดีทุกคนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็วิธีการพิสูจน์รักแท้ของแมทนะคะ ก็คงจะต้อง ทำดีกับเขาคือแบบให้เขาเชื่อใจแล้วก็ให้เขารู้ว่าเราจริงใจกับเขามากๆอะค่ะแต่แมทคิดว่า คือถ้า คนสองคนทำดีต่อกันอย่างเงี้ยแล้วแต่แบบว่าอีกคนนึง ถึงอีกคนนึงจะเป็นคนดีแค่ไหนแต่ว่าอีกคนนึงแบบไม่รักไม่ชอบไม่ใช่คู่กันแมทว่ามันก็ไม่ใช่อะค่ะ